ครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ทุ่งนาอยู่นะครับ ก็ลมก็เริ่มที่จะมาแล้วนะครับ เพราะว่า ได้ยินเสียงสนูว่าว ที่ดังแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มานั่งฟังเสียงสนูว่าวอยู่ทุ่งนา อยู่คนเดียวนะครับ เดือนก็เริ่มเห็นแสงสดใสขึ้นมา เรื่อยๆนะครับท้องฟ้าก็ เริ่มที่จะเปิด แล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะไปดูว่าวกันนะครับว่าจะ ว่าวมันจะตกไหมครับ ติ๊กมาโดดโดดโดด ดูดูดู ครับเราก็จะมาถึงตรง จุดผูกว่าว แล้วนะครับ ก็จะ ดูว่าวว่าจะ ก็อยู่ทั้งคืนเลยนะครับช่วงเช้าลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ไอ้เมฆมันยังเยอะอยู่นะครับ ลมก็มี เป็นช่วงๆนะครับ ท้องฟ้ายังไม่เปิดเมื่อคืนนี้ก็ จะ รู้สึกว่าลมมีบ้างได้ยินเสียง สนูบ้าง เป็นบางครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเอาว่าวลงแล้วนะครับ เพราะว่าลมก็ น่าจะ เบาแล้วนะครับแต่ก็ดึงลงง่ายนะครับเสียงสนูก็ไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับ ครับโอเคครับ ครับโอเคตอนนี้ก็ อ่า ลง ที่เรียบร้อย เพราะว่า เสียงเอก ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ เสียงสนูไม่ค่อยดัง ครับ ก็เชือก ก็ไม่เป็นขุยนะครับ อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ ใบใหญ่เสียงใหญ่นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ